ก็วันเกิดที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปร่วมงานได้นะคะที่ MGI Hall ชั้น 6 นะคะก็อายุครบ
อืม
25 ปีบริบูรณ์ค่ะ
อืม
เป็นไงบ้างคะปีนี้มันจะมีอะไรพิเศษคะ
จริงๆ ปีนี้นี่คือจัดแบบอบอุ่นมากๆค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้แบบคนไปเยอะ คืออยากให้แบบว่าเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนแฟนมิตเล็กๆ ให้แบบว่ามี feel อบอุ่นครอบครัวครอบครัวของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครอบครัวแฟนคลับที่แบบว่าเขาอยู่กับเรามานาน แล้วก็อยากที่จะแบบว่าร่วมปาร์ตี้ด้วยกัน เพราะว่าปีนี้ก็คือเข้าสู่ปีที่2ที่บอสได้จัดวันเกิดให้ค่ะ
ความพิเศษเหรอคะในงานปีนี้มีอะไรบ้าง
ก็จะมีโชว์ มีร้องเพลง แล้วก็มีฉลองกัน ก็จะมีกินข้าว มีเครื่องดื่มใดๆให้ ก็เหมือนเป็นอารมณ์แบบปาร์ตี้เล็กน้อยก่อนที่เราจะบินไปอังกฤษด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันเกิดคือ 21 ธันวาค่ะ แต่ว่าเราไม่อยู่
เราไปอังกฤษ
มีอะไรที่จะ มอบให้ตัวเองเป็นพิเศษไหมอะวันเกิดปีนี้
ก็น่าจะเป็นการแบบพยายามปิดบ้านให้เร็วที่สุดค่ะ ก็คิดว่าจะเอาเงินที่ทำงานทั้งหมดทั้งปีเนี่ยมา เขาเรียกว่า
มาโปะเหรอ
ไม่ได้โปะให้หมดหรอก
มาโปะ
แต่ว่าก็ส่วนหนึ่งค่ะ ส่วนหนึ่งจะได้ปิดไปเร็วๆค่ะ
อืม
ใกล้ปิดใกล้ใกล้ใกล้ครบยังคะตอนนี้ ตอนแรกบอกว่า5 ปีป่ะ
<laughs> ยัง
5 ปีแต่ตอนนี้อาจจะเป็น 2ปีใช่ไหมจะ
ตอนแรกบอก 5 ปี
ว้ายสาธุค่ะ
มี
ถ้ามีงานเยอะก็อาจจะเร็วกว่านั้น แต่ว่าก็ยังคงแผน5ปีอยู่ค่ะ
อือฮึ
ก็จุกอยู่แต่ว่าก็ไหว
อืม
ตอนนี้ได้เกินครึ่งหรือยังคะปิดไป
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ <chuckles>
เพิ่งโปะไป5เอง
อ๋อ
<laughs> เพิ่งโปะไป5แล้วก็กำลังจะ5ก็มันก็ใกล้ๆที่จะแบบลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าเราก็ผ่อนทุกเดือนอยู่แล้วค่ะ
อืม เราบินไปต่างประเทศไปกับใครบ้างครับ
ไปกับคุณพ่อแล้วก็แม่เลี้ยงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอพี่ชายที่อังกฤษก็คือไปร่วมฉลองวันเกิดคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ที่อังกฤษด้วยกันเลยค่ะ
อะฮะ เห็นล่าสุดพี่ชายมาเซอร์ไพรส์ที่ระนองเหรอหรือยังไงครับมีภาพที่เรากอดกับผู้ชายที่อยู่หน้าคือยังไง
กอดกับผู้ชาย
<chuckles>
เป็นพี่ชายคนละพ่อกันแต่แม่เดียวกันซึ่งไม่ได้เจอนานมากค่ะ
อ๋อ
แล้วพี่เขาอยู่ชุมพรมาทั้งป้าแล้วก็น้าเลย
อะฮะ
ก็เลยเราบอกว่าเอ้ยเราอยู่ระนองนะมาหาไหม ถ้าสมมติว่าอยากมาก็ขับรถมาได้ชั่วโมงกว่าๆเขาก็มาเพราะเขาอยากเจอ
อืม แต่เห็น moment น่ะคือแบบเรากระโดดคือแบบเหมือนเด็กเลยอย่างเงี้ย
ดีใจเพราะว่าเราทะเลาะกัน10กว่าปีค่ะเพิ่งจะได้มาเคลียร์ใจแล้วก็คุยกัน
อืม
แล้วเหมือนเขาก็เห็นการเติบโตของเราที่แบบว่าก้าวหน้าแล้วก็ก้าวกระโดดเขาก็เลยเหมือนมาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็อยากมาเห็นกับตาว่าน้องสาวแบบของเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึพอเจอกันแล้วเป็นยังไงมีหลั่งไหม
ไม่มีนะไม่มีหลั่งน้ำตาแต่ว่าแบบดีใจแบบอยากแกล้งเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็นความรู้สึกที่แบบฉันมีพี่ชายนะอะไรไม่ได้แบบเป็นลูกคนเดียวเหมือนที่เราเคยคิดไว้แบบตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อืม อืม
จุดไหนที่ทำให้เราแบบเคลียร์ใจกับพี่ชายได้อะคะ
เขาเป็นคนทักมาก่อนค่ะเขาเป็นคนทักมาแสดงความยินดีกับสิ่งที่หนูได้รับมาทั้งหมดตั้งแต่เข้ามาในวงการ
อือฮึ
แล้วก็เขาก็รู้แหละว่าเราอยากเข้าในวงการ เขาก็เลยแบบว่าเหมือนทลายกำแพงตัวเอง แล้วก็ทักมาหาเรา แล้วเรารู้สึกว่า เอ้ย ถ้างั้นเราก็เปิดโอกาส เปิดใจให้เขาอะไรอย่างเงี้ย ก็คุยกันดี แล้วก็มีโอกาสก็มาเจอกันค่ะ เหมือนตอนล่าสุดแม่กลับมา แม่ก็พาพี่ชายมาเจอด้วย ก็ได้คุยกันมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้แบบว่าคุยกันทุกวันหรืออะไร แต่ถ้ามีเรื่องไหนที่แบบว่าวันไหนเขาว่างๆเหงาๆเขาจะโทรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าโอเคก็อบอุ่นดี
ชาลอตเชื่อในเรื่องเบญจเพสไหมว่า25 ปีแล้ว
<chuckles>
คนทักมีอะไรบ้างไหมชาลอต
มีไหมมีลมพัดลมเพอะไรมาแบบเข้า
พี่ว่ามันมีไหม
น่าจะมีอยู่นะ
<laughs> มีไหม
พี่ว่ามัน
<laughs>
อะ
มีไหมตอนแรกอะไปดูหมอดูมาเขาบอกว่าเบญจเพสมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีเราอาจจะเบญจเพสดีก็ได
เอ้อ
ไม่น่าใช่แล้ว
<chuckles>
แต่เราก็เชื่อสิใช่ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มา
แต่ เชื่อค่ะเชื่อเพราะมันก็เกิดตลอดเวลาแต่เราก็ไม่ได้แบบโทษเบญจเพสหรอกว่าเราด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็การใช้ชีวิตของเราด้วยอีกส่วนหนึ่งคือถ้าเราใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วก็รอบคอบเนี่ยต่อให้จะมีเรื่องไม่ดีเข้ามายังไงเราก็สามารถที่จะก้าวข้ามมันได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้เชื่อ100%แต่ว่าก็หลังจากนี้ระวังตัวให้มากขึ้นแล้วก็มีสติให้มากขึ้นแค่นั้นเองค่ะ
มันก็จะมีเรื่องนี้เข้ามาแล้วก็มีเรื่องนี้เออ แล้วก็กับบอสเราตอนนี้เราก็ happy แล้วใช่ไหมครับ
happy ค่ะเพิ่งคุยโปรเจกต์ที่ตัวเองอยากทำกับบอสสำหรับปีหน้าอะไรเงี้ยเป็นโปรเจกต์ส่วนตัวโปรเจกต์เดี่ยวซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเข้าไปคุยกันเป็นแบบเขาเรียกว่าใช่เพราะว่าเพิ่งโทรคุยกันเมื่อวานค่ะก็ให้รอติดตามผลงาน
กิจจลักษณะ
ก็แปลว่า happy กันทั้ง ลูกและคุณพ่อ
ใช่ happy happy ค่ะ
ชาลอตแต่มันก็มีดราม่าเรื่องที่แบบ
ดราม่าอะไรอีกอ่ะ
ดราม่าร้องเพลงได้เห็นบ้างไหม
เหมือนเห็นแบบ เห็นคนแชร์คลิปเราไหมแบบไปร้องเพลงบ้างไปแรปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกเหมือนแบบว่าให้เราไปเรียนร้องเพลงนิดนึง
อ๋อเรียนแล้วค่ะมันได้เท่านี้
<chuckles> ก็คือยอมรับ
เป็นมีมแล้วนะ
ยอมรับไหมเหรอก็แล้วแต่คนฟังดีกว่าคนที่เขาเห็นคือเราไม่รู้ว่าคนที่เขาว่าเราเนี่ยเขาได้เห็นพัฒนาการของเราตั้งแต่แรกหรือเปล่าเพราะว่า
อือฮะ
สำหรับหนูนะหนูมองว่าการที่หนูร้องเพลงไม่เป็นเลยแล้วมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยมันก็ถือว่าดีแล้วก็เก่งสำหรับคนคนหนึ่งแล้วหนูไม่ใช่นักร้องมืออาชีพแต่หนูก็ไปพัฒนาตัวเองไปเรียนร้องเพลงไปเขาเรียกว่าเหมือนไปหาเทคนิคให้ตัวเองแบบ หาเพลงที่มันเข้าปากเรามากขึ้นมันก็ไม่ใช่ว่าร้องไม่เพราะทุกเพลงมันก็มีเพลงที่เพราะบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าแบบ ถ้าไม่ชอบหรือถ้าฟังรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ได้จริงๆก็เลื่อนผ่านไปอย่าพิมพ์อะไรเลยนะจริงๆเพราะว่ามันแบบบางทีมันก็บั่นทอนจิตใจแล้วก็รู้สึกว่ายิ่งถ้าเห็นเยอะๆเนี่ยอันนี้คือยังไม่เห็นนะถ้าพี่ไม่พูดหนูก็ไม่รู้แต่ว่ายิ่งถ้าเห็นเยอะๆรู้สึกว่า จะทำยังไงดีล่ะทีนี้ <laughs> ถ้าทำอะไรไม่ได้แล้วอะไรถ้าไม่ชอบก็ให้เลื่อนผ่านค่ะใช้ชีวิตด้วยความสุข
แสดงว่าไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใช่ไหม
ไม่เห็นไม่รู้เลยว่ามีดราม่า
ไม่ แบบว่าเวลามีอะไรอย่างเงี้ยชาลอตจะอ่านคอมเมนต์บ้างไหมเวลามีคนคอมเมนต์ดีทั้งดีทั้งไม่ดี
ส่วนมากหนูจะไปเล่นตัวแอป X มากกว่า Twitter มากกว่าค่ะก็จะมีแต่แฟนคลับแบบส่งกำลังใจให้ทุกเช้าพลังบวกรู้สึกว่าอันไหนที่เป็นพลังลบเนี่ยหนูแทบจะไม่เข้าไปดูเลยถึงไม่รู้ว่ามีดราม่าด้วยเหรอที่เราไปร้องเพลงมาอะไรอย่างงี้รู้สึกว่าโอเคถ้างั้นก็ขอโทษด้วยนะคะที่ร้องเพลงไม่ได้แต่ว่าก็ทำเต็มที่แล้วจริงๆ
ตอนนี้เรียนอะไรอยู่บ้างชาลอต
มีเรียนเต้นค่ะแล้วก็ร้องเพลงนี่คือห่างหายไปนานเพราะว่าเราไม่มีคิวว่างเลยแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเรียนทนายอยู่ค่ะ อื ใช่
ใช่หรอกแล้วพอมันมีดราม่าแบบเนี้ยมันทำให้เราเสียความมั่นใจไหมคะเพราะว่าเราไปเรียนมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเราไปเรียนแล้วเงี้ย
มันจะทำให้เรากล้าร้องเพลงอีกไหมอย่างเงี้ย
ไม่นะ ใครชอบก็ชอบ ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไร <laughs> ก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเจอกันนะคนที่ชอบค่อยเจอกัน <laughs> วัน
เออ
ก็มันก็มีคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบอยู่แล้วอะไรอย่าง
birthday
อืม
เงี้ยก็ปล่อยๆไปบ้างใช่
เออ
ชีวิตเครียดมามากแล้ว
คิดซะว่าฟังหนูร้องเพลงแล้วถ้ามันเครียดมากก็อย่าฟัง <laughs> แต่ถ้ามันไม่เครียดหรือฟังแล้วรู้สึก happy ก็โอเค ถือว่าสร้างสีสันแล้วกันเนาะไม่มีใคร perfect บนโลกนี้100%ก็ถ้างั้นก็เดี๋ยวจะไปเรียนร้องเพลงเพิ่ม
แล้วอย่างปีหน้าเป็นโปรเจกต์อะไรอ่ะชาลอต
ตามคำบอก แล้ว
บอกได้ไหมยิบยับได้ไหมเกี่ยวกับอะไร
เป็นเกี่ยวกับ
การแสดงหรือคอนเสิร์ตเลย
คอนเสิร์ตร้องเพลงอะไรอย่างงี้เปล่า
<laughs> ร้องเพลงนี่แหละ
ว้ายอุ๊ยขอโทษ <laughs> ยิบ
<laughs> แต่ปีหน้าไม่ทำแล้ว
เออ
ว่าแต่ว่ามันเป็นการเป็นโปรเจกต์ที่เรารู้สึกว่าอยากทำมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้คุยกับบอส
อืม
แต่มันจะเป็นเพลงของเขาเรียกว่า
แนว
ของเราเองอะหมายถึงว่าที่เราอยากทำจริงๆอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะผ่านไหม
เออ
เอางี้ดีกว่าพอไปบอกบอสแล้วบอสว่าไงบ้าง
เพราะแต่ว่าเอ๊ะดีนะเป็นโปรเจกต์ที่ดีแต่ว่าเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีเพราะว่าปีหน้าโปรเจกต์แกก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้เป็นโปรเจกต์เสริมที่ตัวเราแบบเป็นคนขอว่าอยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนเสนอไปกลัวบอสไม่อนุมัติไหมอะกับโปรเจกต์นี้อะ
ไม่ได้คิดว่าต้องกลัวเลย แค่คิดว่าโอเคถ้าแกคงอยากให้โอกาสให้เราได้ทำในสิ่งที่อยากทำจริงๆนั่นแหละแต่ว่าถ้ามันดีหรือไม่ดีก็ต้องรอแกอนุมัติอีกทีนึงอะไรเงี้ยเพราะหนูไม่กล้าร้องเพลงแล้วเนี่ยพี่บอกมีดราม่าร้องเพลงอ่ะ
อืม อืม อา
เฮ้ยแต่จริงๆหนูร้องเพราะนะไปฟังได้นะที่หนูมีเพลงของตัวเองนะคะชื่อเพลงรักเธอที่สุดนะคะมนต์รักลูกทุ่งก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
เออ ขายของวะ <chuckles>
ไม่เราจะฟังได้ที่ไหนอะไรยังไงคะจะฟังแล้ว
มนต์รัก
<laughs>
มนต์รักลูกทุ่งอะ
เอางี้ละกันใครที่แบบในเห็นใน TikTok แล้วมันไม่เพราะเนี่ยลองไปฟังใน YouTube ก็ได้เพลงรักเธอที่สุดนะคะร้องโดยชาล็อตออสตินนะคะอันนั้นคือน่าจะเพราะแหละ
อืม
เพราะว่ามันเป็นเพลง Official อะเนาะมันเพลงของเราอะไรเงี้ยก็ต้องยอมรับว่าบางเพลงมันก็ไม่ถนัดสำหรับเราเราแค่อยากท้าทายความสามารถของเราเท่านั้นเองอันไหนที่มันไม่ดีก็ถือว่าเป็นบทเรียนไปส่วนอันไหนที่ดีก็เก็บเอาไว้แล้วก็พัฒนาต่อแค่นั้นค่ะ
อะฮะ เออ